วัสดีนะครับผม นี่มาดูนะครับ ควาญหญิงนะครับ เข้าช้างตกมันด้วยตัวเองนะครับ สำหรับหนุ่มมอส ต้องมีระมัดระวังนะครับ ถึงจะเป็นเจ้าของนะครับ ต้องมีระมัดระวังกันนิดนึง ตอนนี้เอาอาหารมาล่ออีกฝั่ง แล้วก็เข้าไปอีกฝั่งนะครับ สำหรับหนุ่มมอสนู่นนะครับ น้องเจมส์นั้นก็เป็นมะนะครับ ส่วนควานหญิงนี่คือเจ้าของนะครับผม เก็บมูลเก็บขยะนะครับ หมอตรงนี้ก็เริ่มมีอาการนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามอัด ให้ออกนะครับ สวัสดีด้วยนะครับผมมาดูควานหญิงของเรานะครับ เข้าช้างตกมันนู่นนะครับ เมื่อกี้เราก็ไปเก็บ ตรงโซ่ตรงอย่างนะครับ เราเก็บให้หมดนะครับ อาหารก็มาล่ออีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มอส ยังไม่แรงนะครับ นู่นก็อีกหนึ่งเชือกนะครับ ก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ เด็กสร้างไม่รู้วิ่งหายไปไหนนะครับ กลัวกล้องเหลือเกิน มาดูอาการหนุ่มมอสนะครับ ตอนนี้ หนุ่มหล่อของเรา เพราะว่า ถึงเวลาแล้วนะครับกำลังจะตกมันนะครับ ก็พยายามอัดให้เขาตกมัน นะครับ จะไม่ได้ปวดหัว นั่งเล่นนะครับเมื่อกี้ก็ ไม่มีอะไรทำก็ มาไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับนู่นหญ้างาสวยเลยครับนะครับยูโรยูนะครับจะได้รู้ชื่อเลยนะครับ งาสวยอีกหนึ่งเชือกนะครับ งาสวยเลยชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ รู้แต่ชื่อคน นี่ อาหารของหนุ่มมอสก็เป็นสับปะรดนะครับ นี่นะครับแบบ ถ้าใครติดตามมอสประจำก็จะเห็นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เหน็บอาหารไว้นะครับ หนึ่งข้างแล้วก็กินนะครับ มักโลภนะครับพูดง่ายๆภาษาบ้านผมนะครับ โมมโมมอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมควานเข้าเก็บมูลช้างกันนะครับเนี่ย มอสนะครับแต่ดีนะครับตกมันนะครับไอเอาไว้ตรงนี้นะครับดีแต่ก่อนก็อยู่ตรงกำแพงนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ เขาน่าจะมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นหลุมนะครับหลุมใหญ่ตรงนี้ น่าจะมาไม่ได้สำหรับหนุ่มมอสของเรา เนี่ยมองมีมองครับมีมองมีมองผมด้วย นี่ครับตรงนี้สูงนะครับตรงนี้สูงแฮง น่าจะมาไม่ได้นะครับ ควานนะควานผู้หญิงก็กำลังเข้าไปเก็บมูลนะครับ ถ้าอาการรุนแรงนี่ น้องเจมจะเข้าบ่ได้เลยนะครับก็เหมือนอย่างที่บอกนะครับ เขาเป็น คนไอ้มะนะครับจะเข้าช้างตัวเองก็ลำบากนะครับ บางคนก็เข้าได้ครับไม่เสมอไปนะครับ ไม่มีเสมอไป ถามเมื่อกี้แล้วก็บอกว่ามีอาการนิดนึงแต่จะ พยายามให้ออกหมดนะครับ จะเร่งนะครับเร่งง่ายๆคือเร่งให้น้ำมันเขาออก อยู่สระการบินครับตรงนี้ก็ ผู้สาวคำแพงก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงนี้กับติงลี่ นะครับ แต่ตอนนี้เราอย่าละสายตาจากหนุ่มมอสนะครับ เดี๋ยวเขาจะ กระโดดใส่เราได้ อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ ถึงจะ อยู่ที่สูงก็ตามนะครับเพราะว่าความประมาทเป็น บ่อเกิดแห่ง ความสูญเสียนะครับ มีก้าวเตียนิดมีระแวงฟังผมด้วยนะครับนั่น มีระแวงฟังผมด้วยนิดนึง แต่ดีครับสับปะรดอยู่ด้านหลังผมไม่เป็นอย่าง เดี๋ยวถ้าหมดเดี๋ยวจะโยนให้เขาสักนิดนึงนะครับ เอกลักษณ์ของประจำ นั่นแหละครับแต่ตรงนั้นนะครับที่บอก งา เหน็บอาหารนะครับอ้าว แขกไม่ได้รับเชิญมาจากไหนนี่ แขกไม่ได้รับเชิญมาจากไหนนี่ ลงไปมอดกระโดดคุบอะไร สวัสดีครับผมติดด่านครับผมสวัสดีครับคุณพิดานะครับ มาร่วมรับชมหนุ่มมอสกับควานผู้หญิงนี่ครับควานผู้หญิงนี่ นี่นะครับเข้าหนุ่มมอสนะครับมอสกำลังจะตกมันนะครับ เป็นควานนะครับ แท้ๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มมอส ควานผู้หญิงนะครับ อ๋อนู้นก็โชว์ อีกอีกอีก โอ้ สวยงาม อีกหนึ่งเชือกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ฝนก็มีตกลงมาให้พ่อได้เล่นนะครับ <laughs> เอ้สุดยอดนะครับ อ้าวเป็นไรเนาะฝั่งนู้น ครับพาบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศมาฝาก ต่างคนก็ต่าง เริ่มทยอยพาสร้างออกเด้อนะครับเพราะว่าไม่ร้อนนะครับ ก็เลยพาออกมาได้ อันนี้ก็จะไปหามอสบ่นี่ จักกุชชี่จักไอ้นี่นะครับจำซื้อบ่ได้ตัวนี้นะครับมีสองตัว หรือไม่รู้ว่ากุชชี่หรือดีออนะครับมีสองตัว ไปแล้วหนุ่มมอสไปแล้วไปแล้ว โซ่ใหญ่นะครับอย่างที่บอกนะครับเพื่อป้องกัน เหตุร้ายนะครับเพราะว่าช้างตกมันเขาพละกำลัง มาก นะครับ นะครับไปแล้วควานผู้หญิงนะครับ นี่หนุ่มมอสของเราก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ เป็นเวลาสี่เดือนนะครับไม่ต่ำกว่าสี่เดือน หุ่นดีครับหล่อนะครับ คชลักษณ์เหมือนกับช้างเผือกมากที่สุดนะครับ หลายๆคนอาจจะทราบและหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ นะครับขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมด้วยนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับร่วมพูดคุยกันได้นะครับผม ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ จับงานหน่อยฮ่าฮ่าฮ่าพูดไปเล่นไป เสียหู <laughs> ไม่อยากดูคลิปต่อแล้วครับ <laughs> ถ้าผมไปจับงานเนี่ยไม่อยากดูคลิปต่อแล้วครับ วันไหนได้กลับเนาะ เริ่มจะเริ่มมีอาการแล้วนะครับมอส ต่อไปก็ใครไปใครมาก็ระวังนะครับตรงนี้นะครับ มอสนี่ถ้าได้กระโดดนี่ปุ๊บนะครับสูง ยาวด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วเขาไปทำไมอาหารเขายังเหลืออยู่นะครับ ถ้าหมดตรงนั้นเขาก็ทำใส่ผมอะดิ นะครับ ถ้าหมดตรงนั้นเขาก็จะทำใส่ผมเลยนะ ครับหนุ่มมอสนะครับช้างชื่ออะไรคะอ๋อ ชื่อพลายมอสครับ คชลักษณ์ตามตำราช้างเผือกครับตัวนี้นะครับ ดวงตาให้นะครับเพดานให้นะครับ หางดอกให้นะครับผมมีหลายส่วนนะครับที่เหมือนนะครับ สวัสดีจ้าน้องดาติดด่านเช่นกันจ้า ด่านเปิดแล้ว <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ตัวยงทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับร่วมพูดคุยกันนะครับ เก็บภาพบรรยากาศเย็นๆมาฝากนะครับหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะเสร็จจากธุระแล้วนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้ก็ขอเป็นไลฟ์สดเอาดีกว่านะครับเพราะว่า ด้วยสถานการณ์เปลี่ยนเนาะครับเนาะ ถ้าเขา ยืนกกหลักแล้วกุ้งล็อบสเตอร์ที่เลี้ยงไว้ จะได้กินไหม <laughs> นะครับอย่าไปกินเยอะครับพยาธิเยอะนะครับ กุ้งนะครับอันตราย นะครับสุกโอเคอยู่แต่ถ้าดิบแล้วก็ ผมเคย เป็นนะครับผมเคยกินแล้วก็มีพยาธิเยอะ อันตราย บอกไว้นะครับ มาแล้วจ้าสวัสดีครับพี่แดงจากคุณพี่ดานะครับผม สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับพามาเยี่ยมหนุ่มมอสนะครับกับควานผู้หญิง นะครับหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับเพราะว่าผมถ่ายให้ได้รับชมประจำแต่ผมยังไม่ได้บอกว่าเป็นควานโดยแท้จริงนะครับเป็นควานโดยแท้จริงนะครับ น้องเกมก็อาศัยผู้ดูแลหรือเป็นมะนะครับตามภาษาสร้างนะครับ งาน จะหมุนไปไหนอ่ะ อย่านะไปเอาอาหาร ห้ามมางอนใส่ผมนะครับมอส อ่าลงไปเอาอาหารนะครับ เดี๋ยวเราต้องโยนให้เขาก่อนนะครับเพื่อความชินเขาจะได้จำเราได้นะครับ เราต้องมีอาหารให้เขาด้วย เพื่อจะอนาคต ด้านหน้านะครับเราจะได้เข้าเขาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนให้เขานะครับ ให้เขาลงมาก่อนนะครับ อ้าวถึงไหมอ่ะ โอ้ไม่มีแรงเลย พยายามอดครับ มะกับควานเหมือนกันไหมคะมะ กับควานเหมือนกันครับ มะกับควานก็เหมือนกันนะครับ มะก็คือควานที่เลี้ยงกันแหละครับ พามาเยี่ยมรับชมหนุ่มมอสครับกับ หนุ่มรอนะครับ นิสัยนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับจะตกมันน่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มอสมีอาการหงุดหงิดนะครับตอนแห่ก็รู้สึกว่าจะ มี บังคับลำบากนะครับ มียาถ่ายพยาธิ <laughs> อ๋อโอเค บักสองสาวนั่นบ่ เดี๋ยวเสร็จธุระก็ จะได้ไปออกล่าหากินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สด เดี๋ยวจะไปหา เล่นมูลซะหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะน้ำมาแล้วนะครับ ไปหาอยู่หากินนะครับ ออกล่า โถมีอาหารนี่ผมนั่งอยู่นี่บ่ได้นานนะครับนี่มีอาหารเฉยๆนะครับ ถึงอยู่ได้นานนะครับ หุ่นสวยครับงา งานี่เสมอกันนะครับมอง แตกต่างกันแค่ไม่เกิน นิดหน่อยนะครับ สำหรับหนุ่มมอส บรรยากาศยามเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่เลยนะครับ บรรยากาศสระการบินนะครับ ต้องขอขอบคุณไปยังสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ก็คือสวนสัตว์หรือว่าโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอบคุณมากๆ ที่ให้ช้าง ชาวช้างได้อยู่อาศัยกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ ไม่เอาขึ้นไปแต่โดยดีเออ ขึ้นไป ขึ้นไปแต่โดยดีนะครับ ร่วมพูดคุยกันได้นะครับผมพรุ่งนี้แปดโมงเช้าเจอกันนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ให้รับชมมอส ตัวนู้นก็น่าจะตกมันนะครับด้านหลังเพราะว่าเห็นอยู่นานแล้วนะครับแต่ตกมันส่วนมากก็จะอยู่ตรงนี้กันนะครับเพราะว่าที่โล่งนะครับ ก็ให้น้ำมันเขาไหลด้วยนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆน้ำมันเขาไม่ค่อยไหลนะครับ อ๋อไม่เห็นนะครับตา ไปเยี่ยมพังพลอยเจอคุณไส้กรอกไหมไม่เห็นนะครับเพราะว่า ตาเหมอไม่อยู่นะครับกลับบ้านไป หว่านข้าวนะครับอาทิตย์หนึ่งลาไปนะครับ ก็บ่เห็นเลยนะครับ หายไปนานแล้ว นะครับสำหรับเจ้าแมวเหมียวหรือว่าเจ้าไส้กรอกนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมก็ เอาไส้กรอกไปเลี้ยงเขานะครับ นี่เลยหนุ่มมอส อีกไม่นานก็จะตกเต็มที่นะครับไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ มีมองแล้วมาบ่นอะไรวะ เฮ้ยไอ้หนุ่มมาบ่นอะไร <laughs> จะว่า นะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรก็จะพยายามแจ้งบอกพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะครับ เพราะว่าวันไหนก็บ่รู้อาจมีข่าวเร่งด่วนนะครับผมแต่วันที่สิบ เห็นท่านดอกเตอร์ คอมเมนต์มาบอกนะครับบอกว่าจะเอาสับปะรดมาแจกเจ็ดเชือกนะครับสำหรับทีมงานช้างป่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเชือกต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะประสานงานไปยังทีมงานช้างป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสุดท้ายนี้ก็รักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับด้วยโรคภัยนะครับผมก็มีผ้ามีแมสอยู่นะครับแต่เดินทาง สงสัยบ่ได้กินอาหารเลยหายไปแล้วเนาะแต่ที่โตน โอเคยายเดี๋ยวผมจะติดตามให้นะครับถ้าเห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายมาฝากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมได้เข้าไปเยี่ยม ตาพุดเรื่อยๆอยู่นะครับอย่างไรก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโรคหลายนะครับช่วงนี้ก็ เป็นห่วงทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทางนั้น ทางนั้นพงพัฒนาเท้านี้มอนแล้วจะลากตรงไหน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ